คลิปนี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของกองทุนรวมกันอยู่ครับ เพราะก็ต้องบอกว่า detail ของกองทุนรวมเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพาทุกคนเนี่ยไปดูว่ากองทุนรวมนะครับที่อยู่ในระดับเลเวลสามนะครับก็คือตัวกองทุนรวมที่ลงทุนในส่วนของตัวพันธบัตรรัฐบาล และกองทุนรวมที่อยู่ในระดับเลเวลสี่หรือกองทุนรวมที่เป็นตราสารหนี้เนี่ยกองไหนน่าสนใจนะครับและเหมาะสมสำหรับใครบ้างเขาให้อัตราผลตอบแทนเท่าไหร่ หากใครยังไม่ได้ดูนะครับสามารถไปดูคลิปนั้นเนี่ยย้อนหลังได้เผื่อว่าจะได้ recheck ครับว่าเฮ้ยกองทุนประเภทนี้มันเหมาะสมสำหรับตัวเองไหมแล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ส่วนคลิปนี้นะครับผมยังอยู่ในหมวดของกองทุนรวมนะครับที่เป็นกองทุนรวมที่ระดับความเสี่ยงประเภทสามและระดับความเสี่ยงประเภทสี่อยู่แต่ผมจะพาทุกคนเนี่ยลองมาดูลองมาเลือกดูนะครับว่าเฮ้ยมันมีกองไหนที่น่าสนใจบ้างที่สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ก็คือกองทุนที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีกองไหนที่น่าสนใจบ้างผมดึงขึ้นมาทั้งหมดสามกองด้วยกันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมยังอยู่ในส่วนของตัวโปรแกรม eFin Stock Pickup นะครับที่เป็นในส่วนของตัวฟังก์ชัน Fund Screener นะครับซึ่งหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราพาทุกคนเนี่ยมาใส่เงื่อนไขมาดูเรียบร้อยแล้วเนาะว่ากองทุนนะครับที่อยู่ในระดับเลเวลสามระดับเลเวลสี่เนี่ยมีกองอะไรบ้างมีทั้งหมดกี่กองนะครับซึ่งทำการสกรีนออกมาเนี่ยมันมีประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกองเนี่ยก็ถือว่าเยอะแยะมากมายเลยส่วนคลิปนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นผมจะพาทุกคนมาลองเลือกดูครับว่ามีกองทุนไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าเนื่องจากมันมีเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยมันมีหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่ากองเนี่ยผมก็เลยอยากแบ่งวัตถุประสงค์ในการเอาไปวิเคราะห์นะครับเพื่อให้เกิดความหลากหลายมากขึ้นเผื่อใครเนี่ยนะครับที่อยากเลือกกองทุนอ่าคล้ายๆกับผมนะครับหรือว่ามีไอเดียคล้ายๆกันเนี่ยจะได้นำปรับไปประยุกต์ใช้ได้ซึ่งวันนี้นะครับก็เลยอยากพาทุกคนมาดูครับในส่วนของตัวกองทุนรวมที่อยู่ในระดับความเสี่ยงเลเวลสามระดับความเสี่ยงเลเวลสี่ที่ให้อัตราผลตอบแทนที่ชนะเงินเฟ้อได้และที่สำคัญ point วันนี้คือเขาสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้จะเป็นกองทุนประเภท อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับส่วนคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในเรื่องของกองที่ได้เรื่องของเงินปันผลหรือว่าเป็นกองทุนตราสารหนี้ธรรมดาแต่ให้อัตราผลตอบแทนสูงๆก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดๆไปเนาะส่วนวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าสามกองที่เป็นกองใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เนี่ยหรือเป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับมีกองอะไรบ้างอ่าซึ่งตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมทำการสกรีนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วมันมีขึ้นมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กองนะครับทีนี้หลังจากนั้นสิ่งที่ผมจะดูนะครับก็คือในเรื่องของ Return หรือว่าอัตราผลตอบแทนเขานั่นเองซึ่งก็ต้องบอกครับว่าในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเนี่ยคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะนะครับในการลงทุนเพราะอะไรเพราะว่า เราอ่าเราอยากลงทุนเนี่ยเราก็อยากได้ในเรื่องของอัตราผลตอบแทนกลับเข้ามาถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกที่เราจำเป็นจะต้องดูก็คือในเรื่องของอัตราผลตอบแทน ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมได้บอกอพวกคุณไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับว่าในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีแบบอัตราผลตอบแทนแบบ return หนึ่งปี อัตราผลตอบแทน return แบบสามปีนะครับซึ่งทีนี้ถ้ามันเป็นกองทุนที่เริ่ม ปรับตัวในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราค่อนข้างให้ความสนใจเนี่ยนะครับในเรื่องของตัว return ก็คือเราอยากได้ในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเฉลี่ย ที่ค่อนข้างดี ดังนั้นนะครับหากผมกด ranking เนี่ยในเรื่องของ return หนึ่งปีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าลำดับที่หนึ่งเนี่ยได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับลำดับที่สองได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สามนะครับได้ เจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ถ้าเราลองมาดูครับทั้งสามกองอ่าที่ผมดูณตอนนี้เราลองดูในช่วงสามปีที่ผ่านมากลับกลายเป็นอ่ะกองแรกเนี่ย หนึ่งปีให้อัตราผลตอบแทนที่ แปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แต่พอค่าเฉลี่ยสามปีให้แค่ ศูนย์จุดสี่สี่ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราอยากจะดูเราเลยอยากดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยสามปีขึ้นไปนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เลยจะกดนะครับเปลี่ยนจาก ranking หนึ่งปีเนี่ยมา ranking ในช่วงของสามปีแทน อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับลำดับของกองทุนรวมก็จะเปลี่ยนไปนะครับลำดับแรกเลยอ่าลำดับแรกหนึ่งปีเนี่ยถึงแม้เขาอาจจะสร้างอัตราผลตอบแทนได้แค่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในรอบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับดังนั้นผมมองว่าเออจริงๆแล้วมันก็น่าสนใจนะนะครับในการดูอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเพราะอย่างที่ผมพูดบ่อยๆเลยคือเราไม่ได้ต้องการอัตราผลตอบแทนที่ดีที่สุดในปีนั้นๆแต่เราต้องการผลตอบแทนที่สม่ำเสมอต้องการอัตราผลตอบแทนที่เฉลี่ยเนี่ยค่อนข้างเสถียรนะครับดังนั้นแล้วผมเลยเลือกจากตัว return นะครับเป็นสามปี อ่าตัว return ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สามปีดังนั้นนะครับเราก็ลองมาดูกันนะครับว่าแล้วกองอะไรบ้างนะครับที่ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยให้อัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างโอเคและที่สำคัญคือเขาสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ตามเงื่อนไขนะครับแบบที่เราเกริ่นไปในตอนแรกเนาะ ก็ไล่ลงมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการดูเนี่ยง่ายๆเลยนะครับคือเราไล่ดูจากกองทุนไหนก็ตามที่เขามีชื่อต่อหลังว่า อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับจริงๆแล้วกองทุนที่อยู่ในโหมดที่สี่เนี่ยก็ถือว่ามีหลากหลายกองอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ผมขอเลือกมาแค่สามกองแล้วกันนะครับก็คือสามกองที่เรียงตามลำดับของตัว return สามปีเนี่ยดีที่สุดขึ้นมาให้ทุกคนดูครับ ซึ่งกองแรกเลยนะครับอ่าตัวนี้ ก็ได้แก่ เค ที ขีดบอนนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับอันนี้คือกองที่หนึ่ง กองที่สองนะครับเป็น เค เอฟ แอล ที นะฮะ จี โอ วี อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับอ่าแล้วก็กองที่สามนะครับคือ เค เค พี ไอ เอ็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับซึ่งสามกองนี้นะครับมีสัญลักษณ์ว่าเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็คือดังนั้นสามกองนี้สามารถเอาไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับใครนะครับที่อยากถือยาวแล้วก็เอาไปลดหย่อนภาษีนะครับในช่วงที่เราเนี่ยทำงานมีรายได้และเสียภาษีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในสามกองนี้กันครับ เมื่อได้ในส่วนของกองทุนรวมที่เราสนใจสามกองขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะนำกองทุนเหล่านั้นเนี่ยนำมาวิเคราะห์เพิ่มเติมดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผ่านในส่วนของตัวหน้าเว็บของ Finnomena นั่นเองซึ่งตัวนี้นะครับเราจะเข้าไปในหมวดของการเปรียบเทียบกองทุนก็คือคุณเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เนาะนะครับแล้วก็เข้าไปในหมวดกองทุนและเลือกเปรียบเทียบกองทุนซึ่งในส่วนของตัวเปรียบเทียบกองทุนเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่ชื่อของกองทุนนะครับที่เราสนใจเข้าไปซึ่งก็คือสามตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราได้เลือกเอาไว้นะครับพอใส่ในส่วนของตัวชื่อเรียบร้อยแล้วกดเปรียบเทียบ ก็จะได้ข้อมูลขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับก็สามตัวที่เราเลือกเอาไว้เนี่ยนะฮะก็ได้แก่ เค เอฟ แอล ที นะครับ จี โอ วี อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็คือเป็นกอง government นั่นเองนะครับแล้วก็ เค ที นะครับขีด bond อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็เป็น เค เค พี ไอ เอ็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็จะเป็นสามกองทุนด้วยกันที่เราเลือกมาก็คือเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยเนาะทีนี้ถ้าสมมุติเราสนใจกองทุนที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ล่ะเราจะเลือกกองไหนดีนะครับเดี๋ยวเราลองไล่ไปดูทีละ step ละกันนะครับว่าเฮ้ยกองไหนน่าสนใจบ้างก็เริ่มมาจากในส่วนของตัวภาพรวมของเขาก่อนละกันนะครับใน รูปแบบของการเคลื่อนไหวของราคากองทุนนะครับว่ามีการเติบโตมีความน่าสนใจมากเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้นะครับเวลาเราดูตัวที่มันเป็นภาพรวมใหญ่ๆอะครับจริงๆเราจะสังเกตเห็นว่า ตอนนี้ผมดูข้อมูลแบบหนึ่งปีนะครับซึ่งหากดูข้อมูลเฉพาะหนึ่งปีเนี่ยนะครับกองที่เป็นสีเทาเนี่ยคือกอง เค เค พี นะครับซึ่งกอง เค เค พี เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งกองที่สามารถสร้าง performance ได้แบบค่อนข้างดีเลยแต่อย่างที่ผมพูดไปในก่อนหน้านี้นะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการดูในเรื่องของ return ดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทนแค่หนึ่งปีเนี่ยสำหรับกองที่เริ่มมีความเสี่ยงสูงขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นนะครับเราลองไปดูกันครับว่าแล้วในเรื่องของภาพรวมนะครับการเติบโตของกองทุนของเขาเนี่ยในรอบสามปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมกดคลิกสามปีนะครับ ซึ่งพอเราเปลี่ยนข้อมูลครับจากหนึ่งปีเป็นสามปีเห็นไหมฮะว่าในเรื่องของอ่าการเติบโตเนี่ยนะครับการเชนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของกองทุนเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับพอเรามาดูนะฮะในรอบสามปีเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นว่า ในช่วงปัจจุบันนะครับกองที่เป็น เค ที ขีดบอน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับสามารถที่จะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ถึงแม้ตอนนี้เขาอาจจะมีแผ่วๆลงมาบ้างนะครับแต่ว่าถ้าดูแบบย้อนหลังดูโดยเฉลี่ยเนี่ยก็ถือว่าเขามีการสร้างอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างดี ดังนั้นแล้วตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง point สำคัญนะครับที่เราไม่สามารถดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทน ที่เพื่อนมาเล่าให้เราฟังหรือว่าเราไปหาข้อมูลแบบกองทุนปีนี้กองนี้เติบโตดี เราไม่สามารถดูเฉพาะในเรื่องของ หนึ่ง ปีตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับอ่ะลองปรับไปดู ห้า ปีเป็นยังไงบ้าง อ่าพอปรับมาดู ห้า ปีนะครับ ก็เหมือนจะเป็น เค เอฟ แอล ที นะครับอ่า จี โอ วี อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับเหมือนจะ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับกว่ากองอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเอามาเปรียบเทียบด้วยภาพรวมของการ change ของตัว เอ็น เอ วี ของกองทุนก่อนเนาะนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับเราต้องดูอะไรอีกนะครับอ่าเราก็ลองมาดูในส่วนของตัว detail ของเขาก่อนนะครับ ว่ากองประเภทนี้มีการลงทุนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอยากรู้โดยละเอียดนะครับ จริงๆเขามีหนังสือชี้ชวน ผมก็ยังแนะนำนะนะครับว่าหากคุณจะซื้อสักหนึ่งกองเนี่ยนะครับเมื่อเลือกเบื้องต้นมาแล้ว อยากให้เข้าไปอ่านโดยละเอียดในหนังสือชี้ชวนนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้เนาะนะครับ ทีนี้อ่าเราลองมาดู detail อื่นๆนะครับ ก็คือเป็นกองทุนที่อยู่ในความเสี่ยงเท่ากัน เพราะเราทำการสกรีนออกมาถูกไหม เป็นกองทุนที่อยู่ในระดับความเสี่ยงเลเวลสี่ นโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ทั้ง สาม กองนี้ไม่มีนโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ด้วยกันทั้ง สาม กองเลยอ่าทีนี้พอเราดูในเรื่องของภาพรวมแล้วนะครับ ดูในเรื่องของความเสี่ยงเท่าเทียมกันแล้วนะครับ เราลองไปดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทน ย้อนหลังดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของตัวผลการดำเนินงานนะครับและเงินปันผล อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากให้ดูเนี่ยนะครับก็คือดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเนี่ยเฉลี่ยแบบระยะยาวด้วยนะครับดู หนึ่ง ปีด้วยดู สาม ปีด้วย ถ้ามี ห้า ปีดู ห้า ปีด้วยก็ดีนะครับทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า อย่างกองแรกเนี่ย กองแรกเนี่ยนะครับเป็นตัว เค เอฟ แอล ที เนี่ยนะครับกองนี้นะครับในรอบ สาม ปีให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า นะครับแล้วก็ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด ทีนี้กองถัดมา เค ที ขีดบอลเนี่ยนะครับในช่วง สาม ปีให้อัตราผลตอบแทนที่ดีกว่าแฮะนะครับเขาให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก ทีนี้ ห้า ปีให้ สองจุดหนึ่งหก สมมุตินะนะครับถ้าเปรียบเทียบในเชิงของอัตราผลตอบแทนเฉพาะ สอง กองนี้ก่อน กลับกลายเป็นว่ากอง เค ที ขีดบอลเนี่ยมีความน่าสนใจกว่าครับเพราะอะไรเพราะว่าอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยให้ค่อนข้างดีกว่านะครับทั้งแบบ สาม ปีและแบบ ห้า ปี ทีนี้อีกกองหนึ่ง อ่าอีกกองหนึ่งนะครับกองนี้ เค เค พี นะครับ ไอ เอ็น อาร์ เอ็ม เอฟ กองนี้นะครับถ้าดูในส่วนของตัวผลตอบแทนเฉลี่ยสามปีเนี่ย แพ้กอง เค ที ขีดบอลแต่ถ้าเราดูในส่วนของตัวผลตอบแทนเฉลี่ยห้าปีกลับกลายเป็น เค เค พี ไอ เอ็น เนี่ยนะครับเขาสามารถให้อัตราผลตอบแทนที่ชนะกว่าดังนั้นนะครับจริงๆแล้วสมมติถ้าเราถือแบบยาวๆอะครับผมอิงตามแบบของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับจริงๆผมมองว่ายิ่งผลตอบแทนเฉลี่ยแบบระยะยาวมากๆเนี่ยมันก็สะท้อน performance ของกองทุนนั้นเนี่ยได้ค่อนข้างดีถ้าเป็นในเชิงแบบนี้นะครับผมอาจจะดูห้าปีแล้วผมอาจจะเลือกกองนี้ อ่าผมอาจจะเลือกกองนี้ถ้าในเชิงของตัว performance อย่างเดียวนะแต่แน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราไม่สามารถดูในเรื่องของ performance หรือว่าอัตราผลตอบแทนอย่างเดียวได้สิ่งที่เราควรดูด้วยนะครับก็คือในเรื่องของค่าความเสี่ยงต่างๆซึ่งเบื้องต้นวันนี้นะครับที่ผมอยากพาทุกคนไปดูเรื่องของความเสี่ยงเนี่ย พาไปดูหนึ่งอันก่อนละกันเดี๋ยวจะค่อยๆพาไปดูเนาะนะครับในคลิปถัดๆไปวันนี้นะครับเรื่องของความเสี่ยงแรกที่ผมอยากพาดู ก็คือในส่วนของตัว Max Drawdown นะครับก็คือเป็นการบ่งบอกฮะว่าเฮ้ยกองทุนเนี้ยนอกเหนือจากเขาให้อัตราผลตอบแทนคุณเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยแล้วถ้าสมมุติกองทุนนี้ในแต่ละปีเนี่ยเขามีการเหวี่ยงตัวลงมาหรือว่าขาดทุนเนี่ยแม็กซ์สุดอยู่ที่เท่าไหร่ อ่านอกเหนือจากเขาจะได้กำไรแล้วนะครับแล้วเมื่อขาดทุนล่ะเขาขาดทุนเท่าไหร่ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับทั้งสามกองนี้อ่า ทีนี้นะครับกองแรกเลยคือ เค เอฟ แอล ที นะครับสามปีเนี่ยนะครับเขาให้อัตราผลตอบแทนเนี่ยนะครับอ่าอยู่ที่ประมาณสองกว่าๆเนาะแต่ว่าช็อตที่ย่อลงมาเนี่ยหรือว่าเขาขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้มากกว่าเสียอ่าก็ถือว่าได้มากกว่าเสียนะครับทีนี้ กองถัดมานะครับก็คือในส่วนของตัว เค ที ขีดบอน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยกองนี้นะครับ อ่าราคาเนี่ยนะครับมีการย่อลงมาเนี่ยแม็กซ์สุดในรอบสามปีอยู่ที่ประมาณลบ สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสดงว่า ในส่วนของตัว performance เขาเนี่ยในรอบสามปีให้อัตราผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ คือคุณได้กำไรแบบ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าช่วงนั้นคุณเกิดอยากขายกองทุนแล้วกองทุนเขาลงมาแม็กซ์สุดเนี่ยในรอบสามปีเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นหากเราดูเปรียบเทียบกันในเรื่องของผลตอบแทนที่ได้กับความเสี่ยงที่รับได้เนี่ยจริงๆก็ถือว่าเขาให้อัตราผลตอบแทนเนี่ยคุ้มค่ากับความเสี่ยงนะทีนี้กองสุดท้ายนะครับ เค เค พี ไอ เอ็น นะฮะกองนี้ สามปีให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ดีที่สุดเนาะถ้าเป็นสามปีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นห้าปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จะดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับสามกองนี้ทีนี้เราลองไปดู Max Drawdown ของ เค เค พี ไอ เอ็น กัน Max Drawdown ของ เค เค พี ไอ เอ็น กลับมีความน่าสนใจครับคือหนึ่งถ้าเราดูแบบห้าปีนะห้าปีให้อัตราผลตอบแทนสูงกว่ากองอื่นๆถูกไหมกองอื่นให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสองต้นๆเนาะนะครับแต่กองนี้ให้ถึง สองจุดแปด กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วในส่วนของตัว Max Drawdown ล่ะ Max Drawdown ในรอบ ห้า ปีเนี่ยลบลงมา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแสดงว่าอะไร แสดงว่าเวลาได้กำไรเนี่ยเราได้กำไร สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาเราเสียหรือเราขาดทุนเราเสียแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเราดูในส่วนของตัว Max Drawdown ประกบด้วยในเรื่องของ ห้า ปีที่ผ่านมา กลับกลายเป็น เค เค พี ไอ เอ็น เนี่ย นะครับน่าสนใจถูกไหมเพราะว่า เราได้อัตราผลตอบแทนอ่าอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าเราขาดทุนเนี่ยแค่ ศูนย์จุดเก้า นะครับก็คืออย่างเช่นผมยกตัวอย่างแบบ เป็นเลขกลมๆแล้วกันก็คือสมมติ เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับเวลาคุณได้อัตราผลตอบแทนเนี่ยคุณอาจจะได้อัตราผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทสมมุตินะแต่ว่าเวลาคุณเสียนะครับคุณอาจจะเสียเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่ง บาท สอง บาทก็คือมันคุ้มความเสี่ยงในการลงทุนนะครับดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมว่าน่าสนใจในการเอามาประยุกต์ใช้นะครับร่วมกับการเลือกของกองทุนก็คือในส่วนของตัว Max Drawdown นั่นเองนะครับก็คิดว่าน่าจะพอได้ไอเดียนะครับในส่วนของตัว Max Drawdown ดูร่วมกับ Performance นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ากองทุนที่เริ่มมีความเสี่ยงสูงขึ้น การวิเคราะห์เขาเนี่ยต้องเข้มข้นมากขึ้นนะครับซึ่ง step แรกสำหรับกองทุนที่เป็นตราสารหนี้นะครับที่เริ่มปรับความเสี่ยงขึ้นมานิดมานิดนึงเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าอันแรกที่ดูก่อนเลยนะครับก็ลองดูในเรื่องของตัว performance หรือผลตอบแทนที่เขาสร้างได้เปรียบเทียบกับ Max Drawdown ทีนี้อ่าก็ยังไม่พอนะครับก็คือเราเพิ่มในส่วนตัว Max Drawdown มาแล้วเนาะนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่เราอาจจะต้องดูประกบเนี่ยก็คือในเรื่องของค่าธรรมเนียม อย่างที่ผมบอกไปนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าในเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยคือเรามีผู้จัดการกองทุนดูแลให้นะครับเราดูได้แค่อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยแต่ว่าเราไม่สามารถเคาะได้หรือว่าคาดหวังอัตราผลตอบแทนที่แบบดีได้แบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ครับก็คือในเรื่องของค่าธรรมเนียม เราควบคุมผลตอบแทนไม่ได้แต่เราควบคุมคอสหรือว่าต้นทุนของเราได้นะครับดังนั้นผมก็เลยอยากพาทุกคนมาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับผมเล่าไปในคลิปก่อนหน้านั้นโดยละเอียดแล้วแหละนะครับตรงเรื่องของความเสี่ยงเลเวลหนึ่งและเลเวลสองนะครับแต่ว่าขอเล่าซ้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็คืออ่าในเรื่องของค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะมีข้อมูลสองส่วนให้เราดูก็คือตามหนังสือชี้ชวนและแบบเก็บจริงซึ่งถ้าตามหนังสือชี้ชวนเนี่ยเขาบอกว่าจะเก็บเนี่ยค่าขาย หนึ่งจุดห้า ค่าซื้อคืน หนึ่งจุดห้า แต่เก็บจริงยังไม่เรียกเก็บนะครับก็แสดงว่าตรงนี้ตามหนังสือเนี่ยเขาสามารถเก็บได้แต่ตอนนี้เขายังไม่เรียกเก็บแสดงว่าอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียกเก็บนะครับทีนี้อีกกองหนึ่งนะครับ เค ที ขีดบอนกองนี้ตามหนังสือชี้ชวนเนี่ยค่าขายคิด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าสับเปลี่ยนคิด สามเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ยังไม่เก็บแสดงว่าในอนาคตก็มีโอกาสที่จะเก็บถูกไหมเพราะตามหนังสือชี้ชวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเก็บเท่านี้นะครับดังนั้นหากเราไปเลือกกองทุนนะครับอิงตามค่าธรรมเนียมกองที่มีค่าธรรมเนียมกองไหนค่าธรรมเนียมต่ำกว่าก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ใช้ในการเลือกได้สมมติสองกองนี้กองนี้ก็อาจจะน่าสนใจกว่าเพราะว่ากองนี้ให้อ่าเขาเก็บในเรื่องของค่าธรรมเนียมเนี่ยแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าสมมติ มันมีกองแบบนี้นะครับก็คือตามหนังสือชี้ชวนไม่มีเก็บแล้วเก็บจริงเขาก็ไม่เก็บอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าตามหนังสือชี้ชวนไม่มีแบบนี้นะครับก็อาจจะค่อนข้างชัวร์กว่าว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยเขาจะไม่มีตามมาเก็บย้อนหลังเพราะในหนังสือชี้ชวนที่เขาแจ้งเราก่อนที่เราจะซื้อขายกองทุนเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับตรงนี้ผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับในการช่วยเอาไปปรับเลือกในส่วนของตัวกองทุนแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเลือกแต่ค่าธรรมเนียมอย่างเดียว กองนี้เขาไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมเลยแต่ว่ากองนั้นเนี่ยโอ้โหมูลค่ากองทุนลดลงทุกปีทุกปี performance ก็ไม่ดีนะครับแบบนี้ก็ไม่ไหวดังนั้นมันก็ต้องดูหลายๆอย่างประกบและสุดท้ายนะครับที่เราจะดูกัน ก็คือในเรื่องของมูลค่าขั้นต่ำนะครับในการซื้อซึ่งตรงนี้มันจะมีสองส่วนด้วยกันเนาะก็คือตัวมูลค่าขั้นต่ำนะครับในการซื้อครั้งแรกกับมูลค่าขั้นต่ำในการซื้อครั้งต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะ ดี ซี เอ นะครับหรือว่าอยากเอาเงินเก็บทุกๆเดือนเนี่ยเอามาเก็บไว้ในกองทุนนะครับทยอยซื้อกองทุนไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญสมมติถ้าตามแผนการเงินของคุณคุณอยากแบ่งเงินบางส่วนมาลงทุนเนี่ยนะครับแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สมมติแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทคุณก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับกองนี้นะครับดังนั้นก็เลือกให้เหมาะสมนะครับอิงตามแผนการเงินของคุณด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะพอได้ไอเดียนะครับในการเอาไปปรับเลือกกองทุนรวมนะครับที่เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่า จริงๆมันก็มีความเสี่ยงที่เพิ่มเข้ามาจากระดับที่หนึ่งกับระดับที่สองแหละนะครับแต่ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่ได้เสี่ยงสูงมากขนาดนั้นนะครับมันก็ยังพอที่จะสามารถลงทุนได้อยู่นะครับสำหรับใครที่คาดหวังอัตราผลตอบแทนแบบระยะยาวนิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเล่ามาเนี่ยหรือพาทุกคนมาดูเนี่ยคุณก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลายๆกองถ้าอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยห้าปีเนี่ยเขาให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยที่ค่อนข้างโอเคค่อนข้างเสถียรนะครับกองทุนมีการเติบโตต่อเนื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าห่วงมันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับดังนั้นก็ลองเอาไปปรับใช้ลองเอาไปเลือกกองทุนให้เหมาะสมสำหรับตัวคุณเองละกันหวังว่า สามกองทุนนี้นะครับน่าจะพอได้ไอเดียสำหรับคนที่อยากลงทุนในกองทุนรวมที่ความเสี่ยงอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางต่ำครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสามกองทุนที่ผมนำมาฝากกันนะครับก็เป็นหนึ่งส่วนครับสำหรับกองทุนที่อยู่ในโหมดของตราสารหนี้ซึ่งกองสามกองนี้นะครับที่ผมดึงมาเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับใครที่ค่อนข้างกลัวความเสี่ยงนะครับอยู่ในระดับปานกลางเนาะนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถได้อัตราผลตอบแทนเนี่ยที่ค่อนข้างโอเคและยังสามารถชนะเงินเฟ้อได้และที่สำคัญนะครับสามกองนี้เนี่ยที่เขามีความน่าสนใจเนี่ยก็คือเขาสามารถนำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เพราะว่าเขาเป็นกองในโหมดของ อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นเองผมมองว่าสามกองนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจลองเอาไป ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะซื้อผมอยากให้คุณเนี่ยลองไปอ่านตัวหนังสือชี้ชวนดู เพราะมันจะมี detail ต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างลึกกว่านี้นะครับ แต่คิดว่าเท่านี้นะครับก็น่าจะพอได้ไอเดียบางอย่างแล้วแหละนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับตัวเองดูแล้วกัน แล้วถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะครับ เห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ส่วนคลิปนี้นะฮะผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรายังอยู่ในหมวดของกองทุนรวมนะ จะเป็นเรื่องอะไร จะเป็นความเสี่ยงในระดับเลเวลไหนนะครับ กองไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ